สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ย้อนเวลากลับไปหลายหมื่นปี ลองจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งอยู่ใน time machine แล้วกดปุ่ม ย้อนสุดแรง เสียงเครื่องดัง วืด พาเราถอยหลังไปไกลจนโลกยังไม่มีถนน ไฟฟ้าหรือบ้านสวยๆ มีแค่ป่า แม่น้ำ ภูเขา และมนุษย์ที่กำลังหาทางเอาชีวิตรอด 1. สมัยหินเก่า หรือพาลีโอลิฟิก ประมาณ 500,000 ถึง 10,000 ปีก่อน มนุษย์ในดินแดนที่เป็นไทยทุกวันนี้ยังอยู่กันเป็นกลุ่มเล็กๆ ใช้ถ้ำเป็นบ้าน เช่น ถ้ำผีแมน แม่ฮ่องสอน พวกเขาล่าสัตว์ใหญ่ เช่นช้างโบราณ แรดโบราณ เก็บผลไม้ป่า ใช้เครื่องมือหินกะเทาะหยาบๆ เสื้อผ้าทำจากหนังสัตว์ ฝีมือเย็บอาจยังไม่เนียบ แต่ช่วยกันหนาวได้ดี และเริ่มรู้จักใช้ไฟเพื่อปรุงอาหารและให้ความอบอุ่น 2. สมัยหินกลาง หรือเมโซลิธิก ประมาณ 10,000 ถึง 6,000 ปีก่อน อากาศเริ่มอุ่นขึ้น ป่าเขียวชอุ่ม แม่น้ำมากขึ้น ผู้คนพัฒนาเครื่องมือหินให้เล็กและเฉียบคมขึ้น เพื่อจับสัตว์เล็กและตกปลา เริ่มทำเรือท้องแบนง่ายๆ สำหรับพายไปหาปลา เก็บหอย และมีเวลาว่างสร้างภาพเขียนสีบนผนังถ้ำ ช่วงนี้เป็นเหมือนสะพานจากชีวิตเร่ร่อน สู่การเริ่มคิดเรื่องเพาะปลูก 3. สมัยหินใหม่ หรือนีโอลิธิก ประมาณ 6,000 ถึง 4,000 ปีก่อน ผู้คนเริ่มสร้างหมู่บ้านถาวร มีการปลูกข้าว เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เครื่องมือหินขัดมีผิวเรียบขึ้น ใช้งานได้ทนและคมกว่าเดิม เครื่องปั้นดินเผามีลวดลายสวยงาม ใช้ทั้งทำอาหารและประดับ ชีวิตเริ่มมีเวลาว่าง ให้ทำเครื่องประดับจากหอยหรือกระดูกสัตว์ 4. สมัยโลหะ ทองแดงถึงสำริด ประมาณ 4,000 ถึง 2,500 ปีก่อน มนุษย์เริ่มรู้จักหล่อโลหะสำริด ใช้ทำอาวุธและเครื่องมือที่แข็งแรงกว่าหินมาก การค้าขายเริ่มเกิดขึ้น มีการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างหมู่บ้าน หลุมฝังศพในยุคนี้มีการวางของใช้และเครื่องประดับ แสดงให้เห็นว่าคนเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย 5. สมัยเหล็ก Iron Age ประมาณ 1,500 ถึง 2,500 ปีก่อน เหล็กกลายเป็นพระเอกของยุค ทำให้เครื่องมือเกษตรมีประสิทธิภาพสูงขึ้น การค้ากับอินเดียและจีนเริ่มชัดเจนมากขึ้น มีลูกบาศก์แก้วและของหรูเข้ามา ชุมชนเติบโตเป็นเมืองเล็กๆ พร้อมระบบการจัดการ และศิลปะก็เริ่มหลากหลายขึ้น